สวัสดีครับ กำลังจะขับรถนะรีโว เข้ากรุงเทพครับพูดซะอยู่บ้านนอกเลยนะวันนี้บ้านนอกจะเข้ากรุงนะครับ จะไปกรุงเทพครับ จะขับรีโวคันนี้นะครับไปเปลี่ยนน้ำมันโชคครับ น้ำมันโชคที่ ironman นะครับที่ กรุงเทพนะ <coughs> เดี๋ยวผมคุยไปเรื่อยๆนะครับขับไปคุยไปคันนี้นะครับ ใช้ช่วงล่างของ ironman ทั้งหมดครบชุดนะครับ โชคเนี่ยเป็นโชคตัวท็อปของ ironman นะครับกระบอกดำแกน 20 มิลใช้มาพูดง่ายๆนะประมาณตอนนี้ระยะผมนี่ประมาณ 160,000นะครับแต่ใช้โชค ironman นี่ประมาณสัก 150,000นะครับพูดง่ายๆผ่านมา 150,000แล้วนะครับสำหรับโชค ironman ที่ใส่ในรีโวคันนี้นะครับคันนี้ช่วงล่าง ironman ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแหนบก็ ironman นะครับแหนบ7แผ่นนะครับเป็นแบบมันจะมี type อะ type B type C type A อะไรเงี้ยนะครับมันเหมือนกับรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ประมาณเท่าไหร่ของผมนี่เป็นประมาณ type B มั้งครับแล้วก็อยู่ประมาณ 7 แผ่นครับเพราะคันนี้โจทย์ที่รองรับคือต้องรองรับน้ำหนักได้ประมาณอีก1ตันโดยเฉลี่ยในการบรรทุกนะครับในบรรทุก ตรงเตงก็ ironman นะครับ โชคหน้าก็ ironman สปริงสีเขียวก็ ironman ปีกนกนะครับปรับองศา ironman คันนี้ไม่ได้ยกสูงอะไรมากมายนะครับยกภาพรวมประมาณ2นิ้วข้างหน้านี้ประมาณนิ้วกว่าๆเท่านั้น นะ ทำไมจะต้องทำช่วงล่าง นะครับจริงๆเนี่ยครับมันก็ถ้าคุณปรับตัวได้กับรถยนต์นะครับคุณก็ไม่จำเป็นนะครับต้องบอกได้เลย ก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ แต่โตโยต้านี่นะครับมัน เรื่องช่วงล่างพูดตรงๆนะผมก็รับไม่ได้นะครับผมก็ผ่านโชคในการทำงานของโชคของคันนี้มาอยู่หลายยี่ห้อดีกว่านะครับก็อยู่ก่อนจะมาถึงคันนี้ก็มีประมาณสัก 2-3 ยี่ห้อประมาณนั้นนะครับก็คือ1ใช้โชคเดิมจากโรงงานไม่ไหวโชคเดิมจากโรงงานเราต้องยอมรับเลยนะครับมันทั้งเด้งและดีดเด้งดีดเนี่ยโดยเฉพาะรอยต่อทางปูนซีเมนต์อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนซุปเปอร์เชียงใหม่ลำปางกำลังมุ่งหน้าลำปางนะครับเข้ากรุงเทพ นะ ก็มันจะเด้งดีดถีบเด้งถีบเด้งดีดมันจะขับไม่ได้เลยอ่ะนะครับคือต้องปรับตัวอย่างมากเลยถ้าจะขับตรงนั้นให้ได้หรือต้องหาน้ำหนัก บรรทุกอะไรให้ได้มากนะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็เลยจัดการนะครับลองเปลี่ยนโชคนะครับก็ลองเปลี่ยนโชคมาก็มาใช้คราวนี้มันมีภาวะเรื่องแตกเรื่องรั่วพูดตรงๆมันมีแตกรั่วแล้วมัน โอเคมันเคลมได้ก็จริงอ่ะแต่ว่ามัน เวลาผมจะเดินทางไกลเนี่ยนะครับโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยทริป15 วันนะมันแตกวันที่2เนี่ยโอ้โห บางทีแตกวันแรกเลยครับหรือบางทีแตกวันที่กำลังจะเดินทางไปชายแดนนะครับน้ำมันมันเฟอะมันย้อยอะไรต่างๆมันก็บอกตรงว่า มันไม่สนุกนะครับมันไม่สนุกนะครับบางทีไปแตกในต่างประเทศก็เคยมีแล้วก็ น้ำมันย้อยเลยนะตอนนั้นไปพม่านะน้ำมันย้อยเลยก็ขับบอกตรงว่าโอ้โห feeling ในการลงและการเลี้ยวมันหวิวไปหมดเลยนะครับ การเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวามันไม่เท่ากันนะครับเพราะอีกข้างหนึ่งมันรั่วข้างหนึ่งเสร็จ ซ่อมเคมไป การเวลาผ่านไปมันรั่วอีกข้างหนึ่งโอ้โหคราวนี้เราก็เลยไม่ไหวละนะครับผมก็ บางคนก็แนะนำว่าโช้คยี่ห้อนั้นสิยี่ห้อนี้สิใช้สปริงยี่ห้อนั้นสปริงคือผมเป็นคนที่บอกตรงว่า ไม่ค่อยอยากที่อยากจะใช้ไอ้นี่ยี่ห้อนึงไอ้นั่นยี่ห้อนึงไอ้นี่ยี่ห้อนึงเอาเป็นว่านะครับ ผมก็ดูโจทย์ ironman เนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้องวิจัยอะไรมาหมดเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด drop เพลาอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็แค่เหล็กแผ่นไปลองที่ตรงรอยต่อเพลากลางนิดหนึ่งแค่นั้นนะครับข้างลงข้างหน้าไม่มีอะไรเลยนะก็เหมือนเดิมทุกๆอย่าง นะก็นี่คือสูตรของ ironman แล้วก็ปีกนกก็ปรับองศาเรียบร้อยเพลาเพลก็ไม่ได้ชันมากองศาของเพลา นะ ก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขับแล้วรู้สึกว่าโอเคจริงๆขับแล้วมันณวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าโอเคอยู่นะใช้ได้แต่ผมเนี่ย มีความรู้สึกว่าเวลาเลี้ยวนะครับเวลาเลี้ยวแล้วก็มันเริ่มที่จะ เลี้ยวเวลาลงเขาแล้วเป็นตัวเอสสั้นๆมันเริ่มเขย่งละ ผมก็ไม่รู้น้ำมันชงน้ำมันโช้คมันต้องมีเปลี่ยนหรือเปล่าผมก็ไปถามบางคนก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะน้ำมันโช้คไม่เคยเปลี่ยนบางที่ก็บอกไม่ต้องเปลี่ยนไอ้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยมันเชื่อว่าของเหลวทุกอย่างเนี่ยนะครับมันต้องมีอายุนะครับจะมาบอก lifetime warranty ชั่วชาติไม่ได้นะครับมันจะต้องมีนะครับความการเสื่อมสภาพนะครับยิ่งในกระบอกโช้คเนี่ยขอโทษทีนะ มันมีแกนแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเหมือนลูกสูบอะนะครับลูกสูบก็ขึ้นขึ้นลงลงนะก็สีไปสีมาไอ้น้ำมันข้างในมันก็ต้องสีไปสีมาผมก็เชื่อว่ามันต้องมีการเปลี่ยนนะบังเอิญไอ้แกน20 มิลตัวนี้เนี่ยเป็น twin tube รุ่นกระบอกดำเนี่ย มันสามารถที่จะ มีจุดถอดมั้งมันถอดได้แล้วก็เอาน้ำมันโช้คเก่าได้เดี๋ยวไปดูนะครับผมก็ไปทำที่ ironman จริงๆแล้วไม่ต้องไปถึงสำนักงานใหญ่ก็ได้นะครับแค่ ส่งไปให้เขาแต่ว่าผมต้องถอดโช้ค4ต้นส่งไปรษณีย์ไปนะ ส่งขนส่งไปเขาก็จะจัดการ นะครับเปลี่ยนถ่ายให้แต่ผมเรื่องทั้งเรื่องอยากดู นะครับอยากดูด้วยอยากเห็นด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่าโชว์รูม ironman สำนักงานใหญ่เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างนะครับจะไปดูความหรูหราหน่อยก็กลายเป็นรายการบ้านนอกเข้ากรุงไปประมาณอย่างนั้นนะฮะ ตอนนี้อยู่บนถนนเชียงใหม่ไปกำลังมุ่งหน้าไปลำพูนนะครับมุ่งหน้าไปลำพูนเมื่อวานเพิ่งไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ คันนี้ 160,000 แล้วก็เปลี่ยน Liqui Moly นะครับของ กับที่เฮียปูนะครับ 5W 40 เอ้ย30 30เฮียปูบอกใช้ประมาณ30พอนะครับคันนี้ผมเปลี่ยนไวก่อนกำหนดนะ 15,000 ระยะ Liqui Moly เขารองรับได้แต่ผมนี่ 10,000 ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ รอบที่แล้วนี่ประมาณ 9,200 กว่าก็ เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนแล้ว คือคันนี้ผมจะบำรุงนะครับเชิงป้องกันก่อนระยะ หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสายพานนะครับมูเล่นะครับอะไรที่มันต้องมีการเสื่อมวาล์วน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอะไรที่มันต้องเสื่อมตามกาลเวลาผมก็เปลี่ยนเนี่ยลูกปืนล้อมันไม่มีเสียงนะแต่ว่าระยะมัน 160,000 แล้วนะโอเคผมก็เปลี่ยน ก็สั่งมาเปลี่ยนนะครับ รถยนต์เราต้องดูแลอะไรมันบ้างนะครับหนึ่งของเหลวนะของเหลวก็คือพวกน้ำมันเครื่องเนี่ยต้องดูแลไม่งั้นคุณน้ำมันเครื่องนะ เกรดมันก็ต้องดีๆนะไม่งั้นเหล็กสีกับเหล็กนะ เหล็กสีกับเหล็กถ้าน้ำมันเครื่องเกรดไม่ดีเหล็กสีกับเหล็กเนี่ยมันเสื่อมเร็วบางคนบอกโอ๊ยไม่ต้องซีเรียสหรอกนะครับ ก็ไม่ซีเรียสไม่เป็นไรครับผมก็ไม่อยากจะถอดเครื่องยกเครื่องหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับให้มันห่างให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ นะวันหนึ่งมันจะผ่าน 500,000 โลแล้วก็มาเล่าให้ฟัง1 ล้านโลเล่าให้ฟังประมาณนั้น กลับมาที่ช่วงล่างก่อนดีกว่านะครับ ช่วงล่างที่สำคัญนะครับจะเหนื่อยล้าไม่เหนื่อยล้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ช่วงล่างถ้ามีเงินก็จัดไม่มีเงินก็คุณก็ค่อยๆอัพไปทีละนิดทีละนิดนะครับถ้ามีน้ำหนักบรรทุกก็ แล้วแต่คุณจะใช้ยี่ห้ออะไรนะผมเองก็ไม่ได้ผ่านประสบการณ์หลากหลายโชคมากด้วยนะครับบางคนบอกแล้วเทียบกับยี่ห้อนี้ดีไหมยี่ห้อนั้นดีไหมผมไม่เคยขับไม่เคยใช้ครับ <laughs> ก็ผ่านประสบการณ์มาก็ ประมาณ2ยี่ห้อแล้วก็อยู่ๆก็กระโจนมา ironman เลยผมก็ถือโอเคแล้วนะครับมีบางท่านมาเขาบอกเขาไป ทำโชคมาทำนู่นทำนี่มาแล้วเขามาลองขับรถผมเขาก็บอกโอเคนะรถบก.เขาจบนะครับผมก็ว่าผมจบนะครับบางทีแอบ feel อาจจะ แอบนิ่มกว่ารถเก๋งที่บ้านบางคันอีกนะครับเพราะว่า ช่วงล่างเราก็โอเคนะครับตรงนี้นะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโตโยต้าเนี่ยนะครับ กับ ตัดในเรื่องของช่วงล่างของตัวเองไปได้แล้วทำให้เหมือนค่ายอื่นเขาอะแต่ค่ายอื่นเนี่ยเขา โทษทีนะ เขาอาจจะทำมาแล้วขับกระบะเปล่ามันจบแต่พอน้ำหนักบรรทุกเข้าไปแล้วมันจะจบหรือเปล่าไม่รู้เพราะโตโยต้าเนี่ย รีโวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะ ใช้เป็นรถเชิงพาณิชย์ซะมากกว่าเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูหน้าดีกว่านะครับ รถติดครับ อย่างข้างหน้าเนี่ยนะครับก็เป็นรีโวนะครับเป็น หัวเดี่ยวนะครับ มาทำเป็นคอกพาณิชย์คือคนที่ใช้โตโยต้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็ซื้อรถมาเป็นเชิงพาณิชย์มาทำงานเพราะฉะนั้นเขาก็ส่วนใหญ่ซื้อมาก็ต้องมาบรรทุกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ของโตโยต้าเหมือนกับว่าเขาวางไว้คร่าวๆว่า วางไว้ว่ามันเป็นรถสำหรับคนที่ซื้อไปทำงานซื้อไปต้องบรรทุกคราวนี้ถ้าเกิดไม่บรรทุก ไม่รู้สิ ช่วงล่างมันอาจจะไม่ได้ถูกใจโอเคมั้งนะครับมันก็อาจจะเด้งเด้งดีดดีดดอนดอนนะคนที่เล่นกระบะเปล่าทั่วๆไปก็อาจจะไม่ประทับใจนะครับเพราะว่ามันเด้งมันดีดประมาณนั้นมันเด้งมันดีด นะฮะอย่างคันหน้านี้เป็นหัวเดี่ยวนี่เขาก็แหนบ โอ้โหแหนบนี่เขาบรรทุกเป็นรถคอกนะครับบรรทุกอยู่ประมาณน่าจะเกิน10แผ่นมั้ง นะครับแล้วก็บรรทุกเยอะของผมนี่พูดตรงๆนะ7แผ่นนี่ยังไม่พอเลย ความรู้สึกว่ามันท้ายมันยังห้อยไปนิดหนึ่งนะครับอยากได้เสริมอีกแผ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ลองไปปรึกษาทาง ironman ดูนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ เรื่องดงเรื่องดีดเรื่องเด้งอะไรประมาณเนี้ยนะครับไอ้ที่นะของผมจบไปละนะครับแต่ว่าท้ายมันห้อยไปนิดหนึ่งนะครับเวลาบรรทุก เวลาผมออกทริปหนึ่งก็มีประมาณ2ตัน9นะครับ3ตันประมาณนี้โดยภาพรวมนะรถคันนี้จดทะเบียน2ตัน1แต่รถหน้าผมมีวิน นะวินหน้ามีถาดรองวินเหล็กมีบันไดเหล็กข้าง มีทอบาเหล็กข้างหลังของ ironman นะครับประมาณนี้ นะ ก็มันทำก็ เวลาบรรทุกมันก็เลยภาพรวมก็เลยกลายเป็น2ตัน9 3ตันเวลาเดินทาง ทำไมเราจะต้องจัดช่วงล่างนะครับถ้าเราไม่จัดช่วงล่างนะครับการขับรถจะเหนื่อยมากจะเหนื่อยมากเด้งเด้งดีดดีดเด้งเด้งดีดดีดและที่สำคัญมันจะเด้งจนอาจจะรู้สึกว่าท้ายสะบัดและหลุดโค้งประมาณนั้นนะที่เราท่านจะรู้ว่าท้ายเบามันก็ไม่ดีเพราะเครื่องมันอยู่ส่วนของหน้านะครับท้ายมันเบามันเหมือนหัวโตอ่ะนะครับแต่ท้ายเบาอ่ะ มันก็เหวี่ยงนะมันก็เหวี่ยงแล้วมันอาจจะม้วนได้ง่าย แต่เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆก็จะมี traction control ละนะครับมีเสถียรภาพการทรงตัวไอหัวเดี่ยวข้างหน้าเนี่ยผมก็ดูอยู่นะเมื่อวานก็ไปดูอยู่นะครับมันเดี๋ยวนี้เป็นหัวเดี่ยว4 wheel มันจะมี2รุ่นรุ่นเกียร์ธรรมดากับรุ่นเกียร์ออโต้ถ้ารุ่นเกียร์ออโต้ก็700,000 กว่านะครับกว่าอะไรลืมละ ก็เกียร์ออโต้ก็สำหรับคนที่ไม่อาจจะไม่บรรทุกหนักมากมายนะเอามาเล่นออฟโรดหรือว่า บรรทุกพอประมาณแต่ก็ ขนสัมภาระพอประมาณแต่ว่าต้องการใช้ 4 wheel แล้วก็ต้องการวางโจทย์เกียร์ออโต้ประมาณนั้นนะฮะการดูแลเกียร์ออโต้มันก็สำคัญ นะฮะเมื่อวานไปศูนย์บอกผมไปเบิกกอง กองเกียร์พอดีผมทำที่อื่นผมจะทำกับพี่ปูนะที่ WP Oil Plus เนี่ย มันก็กลายเป็นว่าไม่มีสต็อกก็คงจะต้องสั่งสรุปกรองนี้ไม่ค่อยมีใครมาเปลี่ยนกันนะกรองเกียร์ที่โตโยต้าถึงขั้นไม่มีสต็อกอ่ะคิดดูแล้วกันว่าต้องสั่ง3วันได้อ่ะนะครับนะก็ต้องดูแลกันหน่อยนะครับเรื่องกรองเกียร์ออโต้นี่นะครับ คุณอย่าละเลยเพราะว่าเวลามันซ่อมทีมัน overhaul ทีเนี่ยราคามันสูงนะครับมันไม่เหมือนอย่างคันข้างหน้าเนี่ยมันเกียร์ธรรมดา แล้วกลับมาที่คำว่ารีโวหัวเดี่ยวเนี่ยผมเองก็ อยากได้หัวเดี่ยวสักคันหนึ่งนะเอาไว้ใช้ในเชิงพาณิชย์แต่ของผมคงไม่ใช่กระบะคอกหรืออย่างนี้หรอกซื้อมาก็คงต้องมี carryboy แหละแล้วเป็น 4x4 นะฮะเพราะว่าต้องใส่สัมภาระเดินทางต่างประเทศได้อะไรได้นะครับก็ประมาณนั้นนะแล้วก็ อยากได้เกียร์ธรรมดาสักคันหนึ่งเหมือนกันนะครับมันก็ไม่ต้องดูแลเรื่อง เกียร์มากแล้วการฉุดลากอะไรต่างๆมันก็ดีนะครับเวลาลากรถคันอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูไว้แต่บังเอิญหัวเดี่ยวโฟวินมันไม่มี เสถียรภาพการทรงตัวผมนี่มันต้องการเสถียรภาพการทรงตัวเป็นหลักผมบอกได้เลยบางคนบอกว่าไม่จำเป็นหรอกมันสำหรับผมอะนี่โจทย์ส่วนตัวผมว่ามันจำเป็น นะครับมันจำเป็นเพราะว่า อายุเรายิ่งเยอะขึ้นนะแล้วรถเดี๋ยวนี้มัน200กว่าแรงม้า มันไม่เหมือนรถต่ำกว่า100แรงม้านะครับ200กว่าแรงม้ากดคันเร่งทียูเทิร์นทีฝนตกทีกดคันเร่งทีโอ้โหตูดออกเลย นะครับตูดออกเลยเสถียรภาพการทรงตัวเนี่ยมันก็ช่วยให้เราแก้ลำนะครับได้ง่ายขึ้นเวลามันพลาดพลั้งแล้วแก้ลำเนี่ยมันก็แก้ได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเร็วเกินก็ไม่ไหวนะ ก็เอาประมาณว่ามันมีตัวช่วยก็ดีกว่าไม่มีตัวช่วยอ่ะบางคนบอกโอ้ยแล้วแต่ฝีมือแล้วแต่ฝีมือฝีมือมันก็พอมีแหละนะครับแต่พออายุมันเยอะขึ้นฝีมือมันก็อาจจะเสื่อมการไปตามกาลเวลาหรือเปล่าหรือการพลาดพลั้งมันก็ ถ้าทุกอย่างเทคโนโลยีมันช่วยได้ก็จบไม่งั้นคุณก็ไปขับนี่ Toyota Mighty X ก็สิ รุ่นเดิมๆผมเคยขับ Mighty X นะ มันก็กลายเป็นคุณก็ย้อนยุคไปอยู่ตรงนั้นก็มันก็ไม่ไหวอ่ะขับเชียงใหม่เบตงขับเชียงใหม่ไป แชงกีล่าไปซีอานก็ไม่ไหวมั้งเหนื่อยนะครับขนาดรีโวคันนี้ผม178แรงม้าขับไปขับมาก็มีความรู้สึกเฮ้ยทำไมมัน อยากได้แรงกว่านี้นะครับ พอรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้มัน204แรงม้าเมื่อวาน Fortuner เปิดตัวใหม่นะครับหมายก็แต่งหน้าทาปากนั่นแหละอาจจะมีการจูนเครื่องยนต์ใหม่โอ้โห224แรงม้าเลยนะ โอ้โห550นิวตันเมตรราคาก็โอ้โหเอาไปว่าเกือบ2ล้านอ่ะโอ้เดี๋ยวนี้ซื้อ PPV นะครับรถ SUV บนพื้นฐานกระบะนี่ ที่เรียกว่า PPV โอ้โหมันควักเงินเกือบ2 ล้านเลยนะเนี่ยอาจจะมีทอนมาไม่กี่พันโอ้โหเดี๋ยวนี้มัน ขนาดนี้กันแล้วเหรอราคาน่ากลัวเนาะ ราคาน่ากลัวผมนี่ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ย ไม่จำเป็นไม่ซื้อแล้วเว้ย PPV เนี่ย นะ ซื้อไอ้นี่ดีกว่าเว้ยนะซื้อไอ้กระบะ4ประตูอย่างเงี้ย1คันแล้วนอกนั้นซื้อรถตู้ไปเลย นะที่บ้านถ้าอยากจะใช้ทรงนั้นก็ซื้อรถตู้ไปเลยนะ PPV แพงเวอร์เหลือเกินนะครับแต่มันก็เป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะ เอาเป็นว่าก็แล้วแต่คุณจะเลือกแล้วกันนะ เอ๊ะวันนี้มันติดอะไรเนี่ยปกติมันก็ไม่ติดข้างหน้าอาจจะต้องมี อะไรสักอย่างซึ่ง ดูทรงแล้วน่าจะเกิดอุบัติเหตุ นะครับ ดูทรงนะดูทรงนะเดาๆคาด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 เดาๆไป เมื่อกี้ก็มีรถอย่างเงี้ยเนี่ยที่ขนสัมภาระเหมือนด้านขวามาเนี่ยแต่เป็นขนท่อนะ เป็นพวกขนท่อแล้วมันมีไอ้ท่อแลบขึ้นมาจาก ผมไม่ให้ตามท้ายผมถ้าจะหนีผมจะหนีขาดเลย ผมกลัวมันเบรกแล้วท่อมันพุ่งมาเสียบคอผม มุมมองมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นสำหรับคนที่อายุเยอะขึ้นนะครับ รถติดๆอย่างนี้ทำให้ความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากได้เกียร์ธรรมดาละนะครับ <laughs> นะถ้าถามผมวันนี้นะครับว่าคุณอยากได้เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ครับมันก็ตอบโจทย์แล้วเดี๋ยวนี้เกียร์ออโต้มันแรงมากนะครับแต่ข้อเสียมันก็มีนะครับข้อดีมันก็มีเยอะนะครับการออกตัวนะครับ จาก0ไป100มันไม่ต้องมานั่ง change เกียร์1ยัดเกียร์1ใส่เกียร์2ใส่เกียร์2ยัดเกียร์3มันตั้งปื๊ดยาวไปเลยนะครับยิ่งเดี๋ยวนี้โอ้โหมีนี่ด้วย นะ อะไรอะ จูน นะครับ remap โอ้โหสบายลากกระฉูดเลยครั้นี้ผมก็ remap นะของบก.นี้ก็ remap กับพี่หมูนะพี่หมูไดโนอาร์ตนะครับก็จำเป็นต้องรีนะฮะเพราะว่าเรามีเรื่องน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้องนะถ้าไม่มีน้ำหนักบรรทุกมาแล้วก็ กระบะเปล่าๆก็สบายๆแต่พอมีน้ำหนักบรรทุกมาแล้วก็อ่ะ นิดนึงประมาณนั้นนะครับ รถทำไมมันติดจัง ก็สรุปว่าน่าจะมีอุบัติเหตุนะครับผมเห็นแสงไฟ วิบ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 เหมือนรถพวก ฉุกเฉินรถ ambulance อะไรอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้นนะ เรื่องอุบัติเหตุนี่ก็สำคัญมากๆนะครับขับรถ พูดถึงก็เจอรถนี่เลยนะรถเครนนะครับบรรทุก เสาเข็มมาดี คันนี้รัดโซ่นะผมเคยเห็นแบบวางเฉยๆอ่ะนะเคยทำคลิปไปทิ้งแล้ว แต่นี้เขารัดมันต้องรัดนะครับมันต้องรัดนิดนึงโอเคน้ำหนักมันอาจจะ ถ้ามันขับเหวี่ยงสะบัดมันอาจจะหลุดก็จริงอ่ะแต่ก็ยังดีนะครับมันก็ได้รัดเอาไว้ประมาณนั้นนะครับมุมอุบัติเหตุนี่พูดตรงๆนะครับถ้าปิดได้ก็ปิด เวลามันสูญเสียกันมาพ่อแม่คนทั้งนั้นอยู่บนท้องถนนนะครับลูกหลานคนทั้งนั้นอยู่บนท้องถนน รถติดอย่างนี้นะทำให้คิดถึงระบบเบรกโฮเลยคันนี้ไม่มีเบรกโฮนะ ไม่มีเบรกโฮ อยากได้เบรกโฮอยู่นะถ้าคันนี้ ถ้าใน BM มีเบรกโฮก็สบายรถติดแตะเบรกก็จอดเลยนะครับ เนี่ยเวลารวมเลนอย่างเงี้ยนะถ้าสลับฟันปลามาก็จบนะครับแต่ผมก็มีหลักนะบางคนก็เขาก็ไม่ให้แล้วก็ไม่ว่าบางคนเขาจะมาแทรกแล้วก็เดี๋ยวนี้ใจเย็นขึ้นใจเย็นขึ้นนะครับ บางทีมันก็เหนื่อยหน่ายกับบนท้องถนนมีเยอะแยะนะครับถ้าแย่หัวไปแล้วเขาไม่ให้แล้วก็ เราก็ไม่เอาประมาณนี้รอจนกว่าจะได้เดี๋ยวมันก็ได้สักคันนึงอะประมาณนั้นนะครับ นี่คุณตำรวจ กั้นไพลอน เลนขวาไม่รู้เกิดอะไรขึ้น รถติดยาวเลยนะครับน่าจะติดไปถึงสุไหงโกลกแล้วนะ <laughs> เปรียบเปยนะเปรียบเปย นะครับ เชียงใหม่ถนนเส้นนี้นะ มีทั้งหมด1 2 3 4 4เลนครึ่ง ประมาณ4เลนข้างนู้นก็4เลนนะครับกี่เลน3เลน3เลนกว่า รถ10 ล้อเขาจะเข้าอย่างเงี้ยถ้าเขาจะเข้าเราก็ให้เขา นะครับมันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับเพราะเขารถใหญ่ เขาแย่หัวมาเขาดูว่าอันนั้นมันจะเบียดแล้วเราก็ให้เขาแค่นั้น ชีวิตมันก็ง่ายขึ้น เปิดถามก็จบเลยพี่ตำรวจเกิดอะไรขึ้นครับพี่ พี่ตำรวจกำลังคุยน่าจะมาอย่างนั้นอย่างนี้มุมอย่างนั้นอย่างมุมอย่างนี้ ไอ้เกาะกลางเนี่ยผมบอกได้เลยนะเอาออกได้เอาออกเลยนะครับทำ barrier ขึ้นมาเลยนะผมก็พูดหลายครั้งแล้วนะครับบางคนก็บอกโอ้ยมีต้นไม้มันขี้เหร่ทั้งนั้นเนี่ยมีเด็กขยะดูดิเนี่ยมีขยะมีคนเฟี้ยงนู่นเฟี้ยงนี่เข้าไปมันจะทิ้งหาสวรรค์วิมานอะไรไม่รู้อยากจะถามมันจริงๆนะฮะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกนะครับแล้วก็เวลารถมันข้ามเลนมาเนี่ยมันชนมาปุ๊บมันจะเหินข้ามเลนได้ นะครับเอา barrier ไปเลยเดี๋ยวนี้เส้นเขาค้อเส้นอะไรเนี่ยพิษโลก นะครับก็ barrier ตรงกลางแล้วนะ คนข้ามอย่างนี้ไม่ใช่ข้ามง่ายๆนะเนี่ย ยิ่งคนแก่ข้ามแทบไม่ได้เลย นะคุณไม่ต้องบอกเลยว่าเนี่ยคนจะข้ามถนนข้ามไง นะครับถ้าหน้าฝนด้วยปีนเข้าไปลื่นนะครับยิ่งขาลงเนี่ยมันเป็นแบบสามเหลี่ยมปาดขึ้นไป นะครับปาดขึ้นไปเสร็จขาลงนี่ถ้ามันลื่นนะภาษาเหนือเรียกพะเลิดหญ้าเนี่ยโอ้โห รับประกัน รถทับหัวแบะเลย นี่ปิดนี่แสดงอุบัติเหตุใหญ่นะเนี่ยปิดไพลอนยาวขนาดเนี้ย โอ้ ไอ้อุบัติเหตุป่ะผมว่า ไม่รู้เหมือนกันนะ มีไฟแป๊บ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 เดี๋ยวดูหน้างานก่อนดูหน้างาน หรือก็มาทำอะไรวะโอ้นี่ด้านซ้ายรถตกถนนไปหนึ่งคัน นะครับแรนเจอร์ตกถนนไปหนึ่ง อย่างเงี้ยโอ้โหมันตกได้ยังไงอย่างนี้มีข้ามเลนแน่เลยอาจจะพุ่งมาจากเลนนู้นนี่ชนเสาไฟฟ้าครับ อาการนี้คือเดาๆนะเดาๆนะจากประสบการณ์ นะครับพุ่งข้ามเลนชนเสาไฟฟ้าข้างนู้นแล้วกระดงไปลงร่องน้ำอีกข้างหนึ่งมาจากข้าง อีกข้างหนึ่งอ่ะสวนเลนเข้ามาแล้วชนในเสาไฟฟ้าตรงนี้นะครับแล้วข้ามไปตกคูน้ำ เนี่ยสิ่งที่ผมอยากได้คืออย่างเงี้ยครับ barrier อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย barrier อย่างเงี้ยมันโอกาสที่มันจะชนข้ามเลนมาเนี่ย น้อยมากและการชนข้ามเลนมาเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะเขาขับมาดีๆพ่อแม่ลูกแม่งโทษทีตายเลย ก็เพราะว่า รถมันเหินข้ามเลนมาประมาณนี้เนี่ย คุณก็ทำจุดข้ามเป็นจุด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 ไปก็แค่นั้นนะครับค่อยว่ากันไอ้อย่างเงี้ยผมไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่นะส่วนตัวผมเนี่ยไอ้หญ้าเยอะเนี่ยนะครับเกาะกลางอย่างเงี้ยนะครับส่วนตัวผมว่ามัน ในชีวิตผมก็เจอรถเหินข้ามเลนมาก็หลายครั้งแล้วไง แต่ยังไม่เคยเห็นจะๆนะหมายถึงว่าจะเหินมาปะทะผมเนี่ย นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ฉิวเฉียด บางทีขับผ่านก็หงายท้องเรียบร้อยเหินเกาะกลางมาเรียบร้อยแล้วอะไรประเภทนี้ แต่นี่มุมขับรถก็อันตรายก็ค่อนข้างเราก็ต้องดูด้วยรถแรงม้ายิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะคนมันก็เล่นไลน์เขี่ยมือถือดูนั่นดูนี่นะครับตึ้งตังตึ้งตังปุ้งปังปุ้งปังโอ้มันยิ่งขับมอเตอร์ไซค์ด้วยบางคนขับมอเตอร์ไซค์ดูมือถือดูไลน์ไปด้วยโอ้มันเก่ง โอ้ยมาทางนี้ก็พลาดอีกแล้วเนี่ยไอ้แยกเหมืองง่าเนี่ยเขาทำแล้วนะแต่ถ้าเนี่ยถ้าคนที่ไม่ต้องการติดไฟแดงเนี่ยให้ออกด้านซ้ายไปนะครับเนี่ยแม้คนข้ามถนนเกาะกลางเห็นไหมเนี่ยดูยังหนุ่มๆแล้วยังต้องชันเข่าเอามือ พยุงเข่าขึ้นไปเลยจะได้เขียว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  เขียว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 อย่าเพิ่งใจเย็นพี่ใจเย็นลูกพี่อย่าเพิ่งแดงอย่าเพิ่งแดง แล้วบังเอิญเขาทำเนี่ยบายพาสทำไมด้านซ้ายนี่เกาะกลางมันหนาหนาอ๋อมันต้องขนานกับคลองเส้นนี้เพราะสะพานเส้นนี้มันสะพานเนี่ยช่องว่างมันหนาก็เลย ทำเกาะกลางตรงนั้นหนาเข้าไปอีกแล้วก็ทำสะพานใหม่ ง่ายมากจะได้ออกบายพาสไปได้อีก2เลน เดี๋ยวจะมางงงกงกงไอ้ตรงลำพูนนั่นอีกทำทีไรก็งงทุกทีนะครับมา ดอยติเนี่ยผมว่าน่าจะทำสะพานข้ามเลยแล้วข้ามจากดอยตินะ นี่ยังไม่ถึง ขากลับจากกรุงเทพมาผ่านแยกนี้มาจากลำปางเนี่ยมันต้องติดไฟแดงทุกที บ่นนะตอนนี้บ่นบ่นบ่นไปตามอายุขับไปบ่นไป ขายอะไรนะ ขับรถนะครับมันก็จะมีความสุขเดี๋ยวนี้ผมมาใช้ยางไซส์เดิมสบายอัตราเร่งดีนะครับจี๊ดจ๊าด นี่ขนาด remap มาแล้วนะผมยังต้องกด ปุ่ม power รถถ้ามันแรงๆนะขับแล้วมันสนุก แตะรู้สึกพุ่งแตะรู้สึกพุ่งคราวนี้ จะได้ไม่ต้องเค้นคันเร่งมากก็กลายเป็นว่า สตาร์ทปุ๊บแม้จะ remap มาแล้วก็ตามก็ต้องกดปุ่ม power mode อีกมันก็กลายเป็น ขับแล้วดีอ่ะเอาง่ายๆนะครับคันเร่งมันนุ่มเท้าหน่อย นะฮะ นี่ก็เพิ่งล้างหัวกำลังล้างหัวฉีดอยู่แล้วเนี่ยล้างหัวฉีดกับล้าง หัวลูกสูบอยู่ตอนนี้ ใส่ตัว Liqui Moly Diesel Purge กับ Diesel Additive เข้าไปนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการบำรุงรถยนต์นะบำรุงรถยนต์ เนี่ยเกาะกลางเลยเนี่ยออกไปเลย ไม่ต้องตัดแล้วหญ้าเยอะบางทีก็รก บางจังหวัดนี่ฟูรกเป็นป่าเลยก็ไม่ เอาเป็น barrier ไปสบาย ทริปนี้จะไม่เอาใบสั่งนะให้120อ่ะ cruise control อ่ะไอ้คันนี้ไม่มี adaptive cruise control มีก็ดีเหมือนกันนะมันก็เทคโนโลยีเราก็ช่วยเราได้เยอะ นะครับเนี่ยไม่งั้นผมต้องแตะเบรกแล้วเนี่ยล็อกไว้ที่100ประมาณ115นะครับกลายเป็น แตะเบรกจะมันตัดเลยถ้าเป็น adaptive นี่จะเบรกชะลออ่อนๆชะลออ่อนๆไม่แตะแล้วต้องแตะแล้วไม่งั้นเดี๋ยวไปปะทะรถเขา เทคโนโลยีมันก็ช่วยได้นะเดี๋ยวนี้นะครับแต่ให้มันชัวร์ๆนะไม่ใช่ ระบบเบรกอัตโนมัติเงี้ย ผีตัดหน้าวิญญาณตัดหน้าแม่งเบรกเลยอย่างนี้ก็ไม่ไหว ขับอยู่เบรกหัวทิ่มเลยโดยข้างหน้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวอ่ะ เนี่ยผมก็ต้องมาช้อนความเร็วขึ้นไปใหม่นะครับแล้วก็ adaptive แต่ในเมืองนี้ก็ adaptive ลำบากต้องวิ่งไกลๆนิดนึง แต่มันก็ช่วยให้ได้นะครับกล้ามเนื้อขาก็จะไม่ปวด ปวดน่องมา หนุ่มสาวไม่เท่าไหร่หรอกอายุเยอะขึ้นมามันปวดนู่นปวดนี่ปวดน่องปวดเอวปวดนั่นปวดนี่มาถึงแยกนี้ละแยกนี้จะเคยคอยหลงตรงไปติดไฟแดงเรื่อยเลยนะครับนี่นะถ้าจะไปนะขวามือเนี่ยมันจะไปลำพูนเราต้องเข้าซ้ายตั้งแต่นี่เลยเข้าซ้ายตั้งแต่ไก่โฮเลย ไอ้ต้นไม้ พฤกษ์เนี่ยมันคอยจะบังตาเรื่อยแล้วดูนะมาทั้ง3เลนนะ3เลนครึ่งนะ3เลน ซ้ายนี่มัน ไหลทาง 3 เลนนะเลี้ยวซ้าย มันจะคอดตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือแค่เลนเดียวจาก3ไป1นะแทนที่จาก3ไป2แต่ซ้ายนี่มันเยอะผมว่าอีกหน่อยเขามีโครงการ นะครับเนี่ยตรงนี้มันจะคอขวดนะพอคอขวดเสร็จตอนนี้ไปบานต่อเป็นเลนครึ่ง แล้วก็ไปบานต่อเป็น2เลนก็ผมทำไมถึงไม่บาน2เลนตั้งแต่แรกเลย ประมาณนั้นเนี่ยแยกนี้ดอยตินะเห็นไหม คุณมาจากลำปางยังไงคุณก็ติดยังไงก็ติดอย่างนั้นไอ้สะพานที่สร้างตรงนี้เหมือนกับสร้างให้คนที่ค่อมลำพูนทางรถไฟอย่างเดียวไม่ใช่มาได้เลยนะเขาก็ติดไฟแดงอยู่ดีเพียงแต่ผ่านทางรถไฟประมาณนั้น ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ นะ ตามนั้น พูดมากเหนื่อย ก็แค่สงสัย ก็บ่นๆไปตามคนขับรถพลึมพลำพลึมพลำ <laughs> วันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอนนี้ก็8 โมง 9 โมงกว่าแล้วนะ เดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงเส้นทางไปลำปางครับEP แรกนี้ปิดไปก่อนนะครับนะบ้านนอกเข้ากรุงไปบางกอกนะครับไปบ่นไปนะ ปิดคลิปแรกก่อน
สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z.